จะดิ้นนะคะ สัญญาไว้กับพี่น้องเรือชนว่าเพลงนี้แต่งให้กับพี่น้องนักโทษ การเมืองนะคะเรือนจำหลักสี่ค่ะ แล้วเขาเป็นผู้ร่วมแต่งชื่อเพลงให้สัญญาใจจากเพื่อนค่ะ อย่าลืมไปเยี่ยมพี่น้องเรานะคะยังมีพี่น้องเราที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
จะรอคนดีรอวันที่ได้ นักสู้ประชาธิปไตย รอวันเพื่อนได้ ออกมา อยากบอกให้รู้เพื่อนคือนักสู้ผู้กล้า แม้นใครมองไม่เห็นค่า เราคือเพื่อนกันตลอดไป จะคอยดูแลแทนเพื่อนทุกอย่าง จะทำทุกวิธีทางช่วยเพื่อนเราได้ออกไป นับจากวันนี้ตราบจนหมดลมหายใจ สัญญากันโดยหัวใจ นานเพียงใดก็ จะไม่ทิ้ง เพื่อนโดนข้อหา ฉันรู้เพื่อนโดนกลั่นแกล้งเพื่อนนี้จะช่วยอีกแรง แบ่งทุกข์ของเพื่อนไปทิ้ง เหมือนตายทั้งเป็นเห็นเพื่อนโดนหนักใจแทนจริง จะทำให้เพื่อนทุกสิ่ง สัญญาไม่ทิ้ง ไม่หนี จะรอคนดีรอวันที่ได้ วันที่เรามีชัย อดทนเพื่อนพ้องน้องพี่ กี่เดือนกี่วัน สัญญาจะรอตรงนี้เพื่อนทุกคนล้วนเป็นคนดีสู้เพื่อศักดิ์ศรีประชาธิปไตย เพื่อนโดน ข้อหา ฉันรู้เพื่อนโดนกลั่นแกล้งเพื่อนนี้จะช่วยอีกแรง แบ่งทุกข์ของเพื่อนไปทิ้ง เหมือนตายทั้งเป็นเห็นเพื่อนโดนหนักใจแทนจริง จะทำให้เพื่อนทุกสิ่ง สัญญาไม่ทิ้ง ไม่หนี จะรอคนดีรอวันที่ได้ วันที่เรามีชัย อดทนเพื่อนพ้องน้องพี่ กี่เดือนกี่วัน สัญญาจะรอตรงนี้เพื่อนทุกคนล้วนเป็นคนดีสู้เพื่อศักดิ์ศรี ประชาธิปไตย
ขอบคุณค่ะ นะคะ เพลงนี้แรงบันดาลใจจากพี่น้องวีรชนที่ยังมีลมหายใจสำหรับเพื่อนๆทุกๆท่านลืมพวกเขาแล้วหรือยังคะยังมีพี่น้องเราที่ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมรออยู่ที่เรือนจำทุกๆที่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ สำหรับเส้นทางสายประชาธิปไตยสำหรับวีรชน จะให้พี่น้องเราได้อนุสาวรีย์หลังจากเมื่อเราตายไปแล้วหรือคะเราจะเป็นรุ่นสุดท้ายในการเรียกร้องประชาธิปไตยนะคะมาฟังบทเพลงนี้เดี๋ยวเรามาแดนกันต่อและยังมีทีมงานจากพิธีกร รายการผู้หญิงหัวใจประชาธิปไตยทางช่อง พี แอนด์ พี Channel คุณหมูนวมินทร์มาร่วมด้วยนะคะแหมถ้ารู้มาอย่างนี้เดี๋ยวแต่งคนแก่มาจัดรายการที่นี่นะคะ นะคะหลายท่านอาจจะบอกเอ๊ะทำไมชอบร้องเพลงช้าสัญญาไว้ค่ะว่ามีโอกาสจับไมค์จะร้องให้กับวีรชนก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ
เส้นทางสายเศร้าบอกเรื่องเล่าสิบสี่ตุลา บทเพลงวีรชนคนกล้า ร้องหาประชาธิปไตย ปีแล้วปีเล่า กี่คนที่ต้องตายไป สังเวยอำนาจบาปใหญ่ แล้วทำไม จึงต้องฆ่า เรา เก้าสิบเอ็ดศพ ในวันที่สิบเมษา อีกทั้งสิบเก้าพฤษภา ใครนาเป็นคนสั่งเขา อ้างชายชุดดำ ใครทำก็ ดูกันเอา ชั่วช้า ซ้ำยังงี่เง่า คนสั่งเขาก็ยังไม พัง ยิง คนตายเหมือนดังผักปลา ชีวิตของใครไรค่า นี่แหละนาสองมาตรฐาน คนยึดสนามบินกลับไม่นำไปลงโทษทัน แดงปิดถนนโดนประหารซ้ำประจานเป็นผู้ก่อการร้าย แพ้ไม่ได้ผิด อุตริหยิบโยงขึ้นมา บาปกรรมแท้ น้อคนสั่งฆ่า ศาลใดนะจะลงโทษได้ ขอพระคุ้มครอง พี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายมุ่งอนาคตประชาธิปไตยเพื่อลูกหลานไทยได้รับความเป็นธรรม ยิง คนตายเหมือนดังผักปลา ชีวิตของใครไรค่า นี่แหละนาสองมาตรฐาน คนยึดสนามบินกลับไม่นำไปลงโทษทัน แดงปิดถนนโดนประหารซ้ำประจานเป็นผู้ก่อการร้าย แพ้ไม่ได้ผิด อุตริหยิบโยงขึ้นมา บาปกรรมแท้น้อคนสั่งฆ่า ศาลใดนะจะลงโทษได้ ขอพระคุ้มครอง พี่น้องเสื้อแดงทั้งหลาย มุ่งอนาคตประชาธิปไตยเพื่อลูกหลานไทยได้รับความเป็นธรรม มุ่งอนาคตประชาธิปไตยเพื่อลูกหลานไทยได้พ้น เวรกรรม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาฟังเพลงมันๆขอเสียงคนลาดกระบังไม่กลัวอมาตย์อีกสักครั้งค่ะ
เดี๋ยวนี้แสดงเต็มไปเม็ดไม่ได้พูดเท็จเป็นเรื่องจริงทั้งเหนืออีสานยันปากใต้ดังหูมากมายทั้งชายหญิงอัศจรรย์แปลกใจจริงๆภาคใดก็ยิ่งเพิ่มจำนวนมา เขารู้ความจริงกันจนได้ใครคือผู้ร้ายรู้กันแล้วนะ ปิดสื่อเท่าไรก็ไม่มิดกับเอ็ดชีวิตที่ถูกฆ่า เก้าสิบเอ็ดชีวิตที่ถูกฆ่า ใส่ร้ายป้ายสีไปทุกเรื่องว่าเผาบ้านเมืองคนท่านาว่านี้ลูกปืนสุดชีวิตใครจะสิ้นคิดเสียงชีวาผลสุดท้ายก็ปรากฏว่าคนสวมรอยมาพวกพันธมาร ทำพรือทำพรือกันคราวนี้ใจร้ายไปสีกันหน้า ดันดาน ไม่มีใครเชื่อทั้งเทพมาเสื้อแดงยิ่งมาเป็นล้านล้าน เสื้อแดงยิ่งมาเป็นล้านล้าน ขอ ว่าใดประชาธิปไตยที่เฮาต้องการยัดเยียดข้อหายิ่งแสดงทุกด้าน ทุกด้านไอ้ทุกด้านทุกด้านตายหมู่เกลื่อนถนนไม่เห็นมีคนรับผิดชอบชัดจานเพราะคนแสดงยอมบ่ได้ เขาคนแสดง ยอมบ่ ได้ ใส่ร้ายป้ายสีไปทุกเรื่องว่าเผาบ้านเมืองคนท่านาว่านี้ลูกปืนสุดชีวิตใครจะสิ้นคิดเสียงชีวาผลสุดท้ายก็ปรากฏว่าคนสวมรอยมาพวกพันธมาร ทำหรือทำหรือกันคราวนี้ใส่ร้ายป้ายสีกันหน้าดันดาน ไม่มีใครเชื่อทั้งเทพมาเสื้อแดงยิ่งมาเป็นล้านล้าน เสื้อแดงยิ่งมาเป็นล้านล้าน ขอ ว่าใดประชาธิปไไตยที่เฮาต้องการยัดเยียดข้อหายิงเสือแดงทุกด้าน ทุกด้านไอ้ทุกด้านทุกด้านตายหมู่เกลื่อนถนนไม่เห็นมีคนรับชอบจัดจ้านเขาคนแสดงยอมบ่ได้ เขาคนแสดง ยอมบ่ ได้
เอา ไหนขอเสียง สาวๆลาดกระบังไม่กลัวอำมาตย์อีกสักครั้งค่ะ นี่ถ้าคราวหน้าปิดสนามบินนะอย่ายอมเขานะลาดกระบังแดงสุมหัว ยอมไม่ได้นะ เอาอีก อยากฟังมันๆเดี๋ยวเจอชุดใหม่ที่โบนันซ่าแต่วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะมีคุณหมูนวมินทร์มาด้วยเดี๋ยววันนี้ฟังเพลงมันๆกันนะคะ อ๋อ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากด้วยนะคะรายการผู้หญิงไทยหัวใจประชาธิปไตยทางช่อง พี เอ็น พี Channel บ่ายสองโมงสี่สิบถึงบ่ายสามโมงครึ่งทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสค่ะ
อย่าเข้าเป็นนาการลุกขึ้นมาทุกคนเลยค่ะถ้าใครอยากมันมันเลย
ยังไม่ให้ไปไหน
อ้าว มาเลยค่ะ
อ่า
เต้นกันให้ไขมันกระจายไปเลย วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนรวมกัน อธิษฐานจะรักมานาพิรม ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกคอ ที่ผูกโบให้น้อง เธอมองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนั่งก้ม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมองจากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่พอง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าเลยลืมดอกฟักทองไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โบผูกใจน้องเป็นโบรักสี ดำ ขอเสียงคนลาดกระบังหน่อย เรื่องคำมันละสัญญาบอกว่าเรื่องคำมันละสัญญาบอกว่าออกพรรษานั้นเราจะขอน้องแต่งงานขึ้นสู่บ้านสะโกแต่แฟนเอาบทสำเนาสำนวนละมวนหูฟังแล้วเขียนยังได้ยังติดหูน้องอยู่เขียนยังเต้ายังติดหูน้องอยู่น้องจะบอกให้หัวฟังแล้วสุนใจผูกรักไว้อย่าบอกรักสีดำหรือว่าจดจำเอาเลยใส่ใจใช่นั้น ถึงวันนัดหมายไม่มา ไม่ได้เห็นหน้าเหมือนว่าคงบานจะมองนมนาย ก็ไม่เหมือนนมคนนั้น มีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันละไม่หันสายตาว่าน้องหยิบที่จริงมันไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉัน รักมันละไม่เสื่อมศรัทธา ยังมันคำมั่นสัญญาตราบชีวานี้ยังคง เดินมาโจพง เป็นปมละคนนี้แดงแดงแต่โบผูกใจหนู ทำไมละเป็นโบสีดำผูกไม่มีสักแค่รักแท้แต่เขาไม่จำเพียงขึ้นข้อขึ้นคำของสัญญายังหาไม่เจอ อ้าวสอยสอย คนเคยเจอละเมอหาว่าเวคนเคยเจอละเมอหาว่าเวพวกใจได้มันน่าคิดหอนนักไปทาอยู่ใจนอนบ่ได้ใครรักไม่กินน้ำตาลินตกหมอระบอนอนเปื้อเปื้อน จากเดือนเลื่อนไปเป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีเข้ามา อาจาร รักปักผ้าเช็ดหน้าก็ยังรูปหัวใจปากกลางหัวใจคู่ดูช่างทุกคืนพอปากจะเขาให้เราว่ารักกดใจ แต่ทำไม ใจเขาจะไปรักคนอื่นโบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้จีนคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน เอาเอาเอา ซอยซอย รักก็รักความเจ็บความช้ำนะรักก็รักความเจ็บความช้ำก็รักสีดำทำน้องมองมน คนลวกลวกให้เคียงเสียงเบาละบอจื้อจับน้องมันซ้ำคนสู้ตะจอยรักเขาลงคอยหัวใจ กลุ้ม เอาต่อมันมาอีกสักหนึ่งเพลงนะคะขอเสียงคนลาดกระบังหน่อยแล้ว อ้าวเต้นกันเลยค่ะ เฮ ฮ่าฮ่าฮ่า เอายาว เฮ้เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าฮ่าไปจากงานนาน้องเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุยและพาเจ้าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนา แสนสุขใจนะนั่งบนหลังควายควายก็แลเล็บยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาสิงเขียดลองจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ เอ้าจะ นกน้อยบินจรและนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำประโด เอ้าจบ นกกระยางนะย่างเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยน้ำตัวหอยโคงเต่าตามลำโคงเต่ายังคงลอยคอ สีแดงเรื่องรอข่าวรวงสีทองทองว่าไทยสู่ช่อ นั่นคันไทยเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจต้องถ้าได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยำรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยและพาเจ้าตุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปทางคันนา เดี๋ยวเหลืองเรื่องรำข่าวรวงสีทองหอมเสาไว้ชูช่อ นั่นคันไทยเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซอฟังเป็นเพลงตะลุง มันไม้ ใจปองเธอช่วยนวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสู่คงสันทั้งวันยำรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้ ฮ่า เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยและพาเจ้าถุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นก็เดินเล่นไปตามคันนา ก็ขอขอบคุณภาคนะคะจาก พี เอ็ม พี Channel ค่ะ อย่าลืมติดตามของเรานะคะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้าถึงบ่ายสามโมงครึ่งนะคะเราสองคนก็ขอกราบขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วเหนือสิ่งอื่นใดนะคะกลุ่มลาดกระบังเขตลาดกระบังคือพี่น้องร่วมรบนะคะไม่ว่าจะเป็นสายไหมคันนายาวดอนเมืองบึงกลุ่มคลองสามวาลาดกระเบาร่มเกล้าหนองจอกมินบุรีอะไรนะ อย่าพูดเสียงดังสิคะเดี๋ยวอามาตกใจตายซะก่อนนะคะยังไงก็จะขอให้มันชดใช้กรรม โอ้สวนหลวงประเวศ ได้ค่ะแล้วจะเอาอะไรไปสู้เขาคะ อย่าใช้หนังสติ๊กนะคะเดี๋ยวกองทัพจะไม่ใช้งบประมาณนะคะหนังสติ๊กร้ายแรงนะคะ
ฮัลโหล คุณจิ๊บจะประชาสัมพันธ์ต้องให้ครบหน่อยใกล้เคียงมินบุรีก็มา
หัวตะเข้วินบุรีก็มา
ครับบางพลีก็มา
บางทีก็มา
ครับมาบริเวณเนี้ยไม่มีที่เดียวไม่มา
ที่ไหนคะ
สนามกอล์ฟตรงนี้ไอ้สรยุทธ์มันไม่ยอมมา
โอ้โหนะจริงๆต้องขอบคุณนะคะใส่อ้ายนะคะคุณพี่น้องอย่าไปว่าเขานะคะ เพราะอะไรนะคะทำให้ชาวกรุงเทพไม่ต้องเดินไกลนะคะเดินทางไกลไปดูแข่งควายถึงต่างจังหวัดดูที่สนามม้านางเลิงนี่ค่ะ
จัดแรงจริงๆนะคุณ <laughs> ครับเอาพี่น้องตบมือให้แกหน่อยครับ
อ้าว ขอบคุณค่ะ
นี่คือเพื่อนร่วมรบรุ่นแรกกับผมวันนี้มาเป็นกำลังใจให้กับเวทีเราฮะเวทีประชาชนเล็กๆท่านก็มีกำลังใจให้เอาเล่าตบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พีพีครับช่วงบ่ายสามโมงครับ อ่ะเอาเอามีอีกนักสู้อีกท่านหนึ่งครับเอ่อสองสิงห์ครับ